อ้าวครับหลายคนตอนนี้อยากเจออ๋อมเพราะอยากถามเรื่องวันนี้ที่รอคอยมากอ่า
ครับผม ครับผม
เป็นไงบ้างหลังจากเอ่อทราบข่าวว่าแพนเค้กเขาถอน
นี้มีการปรับเปลี่ยน
คือ
ตัวไปอะไรยังไง
ผมเนี่ยเพิ่งทราบข่าวเขาไม่พี่จริงๆ เพราะว่าตั้งแต่ที่ผมถ่ายคิวล่าสุดเนี่ยก็หยุดถ่ายไปนานมาก ผมก็ไม่ทราบว่าเหตุผลเพราะอะไรเหมือนกันนะครับ
อ่าคือตอนนี้เราเราทราบแล้วว่าแพนเค้กขอถอนตัวไปจากทางช่องอะไรยังไงเราได้
ใช่เพิ่งทราบทางข่าวครับ แล้วก็แล้วก็เพิ่งทราบว่าเป็นน้องฉัตรนะครับ
ครับอันนี้เรากังวลไหมครับเมื่อต้องมีการเปลี่ยนตัวนางเอกใหม่อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆผมผมก็ยังมองไม่ออกเหมือนกันนะพี่ว่าว่ามันจะออกเป็นไง เพราะว่าเราก็ไม่ได้คิดไว้ว่ามันจะออกมาในรูปแบบนี้นะครับ เพราะตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไร ผมก็ถ่ายทำหน้าที่ของผมไปตามปกตินะครับ
ยังถ่ายไปได้เยอะมากน้อยแค่ไหนแล้ว
ไม่เยอะครับ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ part ของผมเนี่ยทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รวมถ้าเกิดว่าค่าของน้องแพนเนี่ยยิ่งน้อยไปใหญ่เลยน้อยมากครับ
อืมแสดงว่าถ้าเกิดมีการถ่ายทำใหม่อะไรเงี้ยก็ไม่มีกระทบกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือว่ายังไงครับ
ที่ผ่าน
ก็ถามว่ามีกระทบไหมมันต้องมีแน่นอนครับ เพราะว่าเราก็ถ่ายทำกันไปแล้วเนาะแต่ว่าในส่วนของผมเนี่ยผมก็จะพยายามทำหน้าที่ผมให้ดีที่สุดนะครับ
อย่างนี้
ใช่
กำหนดการ on air จะช้าลงไปอีกไหมครับ
ผมว่ากำหนด on air มันยังไม่ได้ยังไม่ได้กำหนดไว้ว่าจะเป็นวันไหนครับ ก็คงไม่ไม่มีปัญหาอะไรกับการ on air ครับ
แล้วอย่างส่วนตัวอ๋อมเองเนี่ยอ่ะมามาร่วมงานกับเคยอ่ะถ่ายกับแพนเค้กมานะบางช็อตตอนนี้มากับน้องฉัตรเราต้องปรับตัวต้องทำอะไรยังไง
ครับ ก็ผมว่าจริงๆแล้วผมก็ผมก็ยินดีจะร่วมงานกับทุกๆคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใครแล้วก็ทำหน้าที่ของเราดีที่สุด แล้วก็อย่างน้องฉัตรเนี่ยก็ยังไม่เคยร่วมงานมาก่อนนะครับ
อ่า
ก็ก็ลองดูยังไม่ได้เข้าฉากอะไรครับพรุ่งนี้วันแรกครับ
อืม
คือว่าน้องชายเขาเหมาะสมไหมคะ ว่าจะมาแทนพี่แพนเค้กอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าก็โอเคนะครับ คือคือผมว่ามันก็อยู่ที่ทางทางผู้ใหญ่พิจารณามาแล้วนะครับ ผมก็คิดว่าเขาต้องมองว่าเหมาะสมแล้วครับ
อย่างส่วนตัวเราเล่นกับใครก็ได้ไม่มีปัญหาหรอก
ใครก็ได้เลย ผมเล่นกับใครก็ได้เลย ให้ผมเล่นกับใครผมเล่นหมด <laughs> ครับ
รู้สึกไงบ้างแต่ละครยังไม่ออนก็แบบเริ่มมีข่าวคราวมา
เออจริงๆผมตั้งแต่ผมถ่ายละครมาผมไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยนะพี่ มันก็เป็นอะไรที่ที่เราไม่เคยเจอนะก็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 แปลกๆก็ไม่รู้ว่าต่อไปมันจะเป็นไงต่อไปก็ต้องรอดูครับ
อ่า
เพราะว่าผมก็ไม่ทราบเรื่องมาก่อนเลยครับ
เราเสียความรู้สึกไหมครับเหมือนมีการเปลี่ยนอะไรกลางคันแบบนี้ขึ้น
ไม่นะครับ ผมว่าผมว่าเขาคงมีเหตุผลของเขากันระดับแต่ว่าเราเราไม่อยากรู้ดีกว่าครับ เราเราไม่อยากไปยุ่งเกี่ยวอะพี่ครับ
คิวต่อไปที่ต้องเจอต้องเข้าฉากกับน้องฉัตรนี่เมื่อไหร่ครับอ๋อ
พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ครับ เป็นวันแรกที่น้องฉัตรจะมาเข้าเข้าฉากในเรื่องนี้ครับ
อันนี้มีการเตรียมความพร้อมขนาดไหนครับพี่
ก็ของผมผมก็ผมก็ถ่ายมาสักพักนึงแล้วนะครับ ก็ต้องก็ต้องดูน้องฉัตรว่าจะออกมาเป็นยังไง เพราะว่าเอ่อคิวที่จะไปถ่ายที่ฮ่องกงเนี่ยก็จะเป็นอาทิตย์หน้าแล้วนะครับ ใช่
อ่าถามถึงวันนี้มีแฟนคลับเอาเค้กมาเซอร์ไพรส์วันเกิดที่นี่ด้วยหรือเปล่า
เอ่อของเมื่อวานครับเมื่อวานใช่เป็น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 ควันหลงมาจริงๆผมเกิดตั้งแต่มกราแล้วนะครับ
อ่า
แล้วก็มีมีแฟนคลับที่ไม่ได้เจอเรา
อ่า
แล้วก็พอพอมาเจอก็เอามาเซอร์ไพรส์ให้ครับต้องขอบคุณจริง
อืม หรือว่าช่วงนี้รับเค้กอย่างเดียว
ๆ รับเค้กอย่างเดียวขอรับงานด้วยครับ <laughs> ยังไม่ได้เค้ก
เออ
ครับ
ครับ
อ่าถามถึงเรื่องหนังนิดนึงครับ
อ่า
ครับ
ที่เรา
ชื่อปี
อ่าแสดงตอนนี้เป็นไงบ้างถ่ายทำอะไรยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็กำลังถ่ายทำกันอยู่ถ่ายได้ประมาณสักสี่ห้าวันแล้วครับ
ครับ
อืม
ดีครับ
เดี๋ยวจะต้องยกกองไปถึงเมื่อไหร่
เอ่อหลังจากกลับจากฮ่องกงครับต้องถ่ายละครก่อนแล้วก็ยกไปที่ถ่ายที่เชียงรายครับ
ก็คือมันจะไม่กระทบกันใช่ไหมระหว่างแบบสองเรื่อง
ไม่กระทบแน่นอนครับเพราะว่าจริงๆแล้วผมผมล็อกคิวไว้ล่วงหน้าแล้วอย่างเช่นเราถ่ายฮ่องกงเนี่ยล็อกไว้สิบกว่าวันล็อกไว้แล้ว
อ่า
คิวหนังก็จะไม่ไม่สามารถมาชนคิวนี้ได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ากลับมาขอถ่ายหนังเนี่ยก็ต้องเป็นนอกเหนือจากคิวละครครับไม่มีปัญหาครับ
อ่าครับแล้วเรื่องหนังเป็นไงบ้างมันมันซีเรียสไหมเพราะมันบางทีบางมุมกล้องมันไม่เหมือนละครที่เราเคย
ก็ก็ยากอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าวิธีการถ่ายทำเนี่ยมันก็คนละแบบเลยซึ่งแตกต่างเพราะว่าผมก็ยังไม่เคยเอ่อเล่นภาพยนตร์แบบจริงจังแบบนี้นะครับก็ก็ดีครับได้ประสบการณ์ใหม่ๆครับ
อ่า เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ทำแสดงเต็มตัวเลยไหมครับกับเรื่องกับไม่ไม่นับกับเรื่องที่
ได้รับบทเด่นเต็มตัวเพราะว่าก็ก็มีที่เคยเล่นแล้วคือหนังร่วมทุนที่จีนนะครับก็ก็เล่นบ้างแต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะอะไรมากครับ
อืมกดดันไหมพอต้องมารับเป็นสู่จอแก้ว
ตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้วพี่แรกๆก็มีหวั่นๆบ้างเพราะว่ามันก็เราไม่เคยเนาะมันก็ไม่รู้ว่ามันจะต่างกันยังไงแต่ว่าตอนนี้พอพอเริ่มถ่ายไปสี่ห้าวันแล้วเราก็เริ่มปรับตัวแล้วก็เริ่มเริ่มดีขึ้นครับ
อืมอย่างเรื่องนี้มีแผนจะไปสายสู่ต่างประเทศไหม
ก็เห็นเท่าที่คุยกับโปรดิวเซอร์ไว้เขาก็บอกว่าน่าจะเป็นไปได้แต่ว่าก็ต้องดูในในประเทศไทยก่อนนะครับ
เห็นประมาณว่าเหมือนเราเริ่มแบบมีถ่ายหนังอะไรเงี้ยแฟนคลับชาวจีน
ก็เยอะ
เอ่อก็เริ่มถามถึงอะไรอย่างนี้
มีมีมีตอนนี้มันมีมากขึ้นเพราะว่าละครของเราที่ที่ถ่ายไปเรื่องสาวใช้ไฮเทค on air อยู่ที่ประเทศจีนครับตอนนี้
อ่า อืมแล้วเป็นไงบ้างตอนนี้ feedback จะมีแบบเพิ่มขึ้นมากว่าเดิมไหมสาว
ใช่ ดีนะครับก็มีแฟนคลับที่ไทยเขาเขาติดต่อแฟนคลับที่จีนอยู่บอกว่าตอนนี้เริ่มมีแฟนคลับทางจีนเพิ่มมากขึ้นครับดีก็ดีใจครับ
ๆเอออืมแล้วเรามีโอกาสที่จะไปพบปะกับเขาที่นู่นบ้างไหมหลายคนถามเออ
เป็น fan meeting อะไรอย่างเงี้ย
meeting อะไรเงี้ย
ที่จีนเนี่ยยังครับแต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวเราไปถ่ายฮ่องกงก็เดี๋ยวเราลองดูกระแสเดินข้างถนนแล้วดูว่าจะมีใครรู้จักเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
เนี่ย
ครับ
โอเคนะโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
อ่ะขอ insert อีกนิดนึง
พี่แนนโลมอ่ะ แพนกลับไปแล้ว
โอเคเนาะ ทดสอบ
สวัสดีค่ะ หลังจากที่ไม่เจอ